ได้เวลาตกแต่งต้นคริสต์มาสแล้ว เจ๋งไปเลยราพันเซล เธอเร็วมากๆ ดูสิ บีสก็ขยันขันแข็งเชียว ระวังบีส ลูกบอลคริสต์มาสนี่ลื่นนะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว ขอโทษนะราพันเซล บีสไม่ได้ตั้งใจ เยี่ยมไปเลยราพันเซล แต่เรายังไม่มีดาวบนยอดเลย มันสูงเกินไปราพันเซล ราพันเซลไม่รู้ว่าจะขึ้นไปถึงยอดได้ยังไง บันได ไอเดียเจ๋งบีส อย่าปล่อยมือนะ จับบันไดไว้แน่นๆบีส ราพันเซลอาจจะตกได้นะ นั่นต้องเจ็บแน่ๆเลย บีสพยายามสุดๆแล้วราพันเซล เย้ วางดาวลงไปเลยบีส ไม่ต้องห่วงราพันเซลคอยช่วยอยู่ เย้ อย่าลืมถ่ายรูปเก็บไว้นะ ตั้งแคมป์ตรงเนี้ยเหมาะที่สุดเลย ทำไมเหรอบีส ทำไมเธอถึงกลัวล่ะ ไม่มีอะไรสักหน่อย เช็คแล้ว ไม่มีอันตรายอะไรบีส ได้เวลากินอาหารแล้ว ไปเอาอาหารกันเถอะ เธอได้ยินอะไรนั่นไหมอะ นั่นอะไรน่ะ ถ้าเกิดนั่นเป็นหมี หรือว่าสัตว์ประหลาดล่ะ หรือหมาป่า เราจะทำยังไงกันดี เธอคิดแผนอะไรออกเหรอ หนูน้อย กับดัก ไอเดียเจ๋งหนูน้อย มาจับหัวขโมยน่ากลัวกัน จับขโมยเลย โรบิน เธอคือหัวขโมยที่เอาอาหารของเราไปงั้นเหรอ เธอทำให้เรากลัวนะ ปล่อยเขากันเถอะ วิ่งทุกคนวิ่ง ว้าว สกูตเตอร์ของหนูน้อยหมวกแดงดูน่าสนุกมาก ใช่ไหมอลิส ว้าว เจ๋งไปเลย หนูน้อย อลิสอยากรู้ว่าจะขอยืมสกูตเตอร์หน่อยได้ไหม น่านะ หนูน้อย วันนี้เธอส่งของเสร็จแล้วนี่นา และพรุ่งนี้อลิสก็จะคืนสกูตเตอร์ให้ในสภาพเดิม แล้วเธอก็ขี่ไปทำงานได้เหมือนเดิม เจ๋งไปเลยใช่ไหมอลิสจะระมัดระวังสุดๆเลยหนูน้อย ไม่ต้องห่วง สนุกจังเลย ว้าว กระโดดได้สวยมาก โอ้ไม่นะ เธอโอเคไหมอลิส ดูเหมือนจะไม่เป็นอะไรนะ โอ้ไม่ สกูตเตอร์พังเป็นชิ้นๆเลย และหนูน้อยหมวกแดงต้องใช้ส่งของพรุ่งนี้ด้วยอะเบล เราต้องการความช่วยเหลือ อลิสทำสกูตเตอร์ของหนูน้อยพัง เธอซ่อมได้ไหม please เยี่ยม ประแจ ไฟหน้า ขวาน นั่นอะไรนะ่ะ เบล เธอคืออัจฉริยะ มาแล้วหนูน้อย ตรงเวลา อย่าลืมหมวกนะ ปุ่มนี้อะไรน่ะ ตอนนี้สกูตเตอร์เธอเจ๋งสุดๆไปเลยหนูน้อย บาย สวัสดีราพันเซล ว้าว ผมของเธอดูดีจัง สวยมาก โอ้ นั่นอะไรน่ะ นั่นสิ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ราพันเซล ฉันคิดว่านั่นมัน คือเหานะ อี ฮะ ฉลาดมากราพันเซล ตอนนี้เธอดูดีสุดๆเหมือนเดิมแล้ว แก้ปัญหาเรียบร้อย โอ้โอดูเหมือนว่าเธอจะมีเหาจริงๆด้วย เธอไม่ได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่า เธอต้องจัดการกับมันนะ ดูเหมือนพวกมันจะหายไปแล้วนะ นี่มันแย่กว่าเดิมอีก ว่าแต่พวกมันมาจากไหนกันนะ เยี่ยมเลยราพันเซล น้ำและสบู่จะทำให้เหาหายไป ข่าวดีก็คือตอนนี้เธอหวีผมได้อีกครั้งแล้ว เหมือนว่านั่นจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ แปรงของเธอล่ะ เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้เลยนี่นา หายไปไหนแล้วนะ เฮ้ยแปลกมาก รอยเท้า มีบางคนเอาแปรงของเธอไป ตามรอยเท้านั่นไป รอยนี้พาเราไปที่ ห้องนอนของบีส มีอะไรหรอราพันเซล อี บีสแอบเอาแปรงสุดที่รักของเธอไปใช้ แล้วเหาก็ติดมาที่แปรงนี้ด้วย มาจบปัญหานี้กันเถอะ ใช่เลยราพันเซล ถูแรงๆ เอาให้บีสสะอาดสุดๆ มองหาขนมอยู่หรออลิส โอ้ มันว่างเหมือนท้องเธอเลย ลองช่วยสโนไวท์ทำพิซซ่าไหมล่ะ พวกเธอจะได้ทำอาหารอร่อยๆด้วยกันไงล่ะ สาวๆ หยุดเถียงกัน มีวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ พวกเธอจะทำพิซซ่าของตัวเอง นี่คือการแข่งขันทำพิซซ่า เตรียมตัว ระวัง ไป มะเขือเทศ สตรอเบอรี่ ไม่มีปัญหา อะไรสำคัญในการทำพิซซ่า ซอสสีแดง อืม ได้เวลาของชีส อุ๊ปส์ ชีสแผ่นนี้มันแตกอะ เดี๋ยวก่อน สโนไวท์ อลิสอยากได้ชิ้นนี้อะ เมียวขั้นตอนต่อไปคืออะไรสโนไวท์ ผักน่ากินจังเลย หรืออะไรก็ตามที่เธออยากใส่ลงไป ดูดีมากๆสโนไวท์ สร้างสรรค์สุดๆเลยอลิสและสาวๆตอนนี้ได้เวลาเอาเข้าเตาอบแล้ว พิซซ่าทั้งสองชิ้นดูน่าอร่อยมากพวกมันบอกว่ากินฉันเถอะอลิสอยากลองชิมพิซซ่าของสโนไวท์มา อร่อยจัง เอาน่าสโนไวท์ชิมนิดเดียวไม่เป็นไรหรอก ชอบไหม เห็นมาสโนไวท์ในที่สุดเธอก็ชอบความสร้างสรรค์ของอลิส เป็นวันฮาโลวีนที่น่ากลัวมากหนูน้อยหมวกแดง หวัดดีโรบิน เธออ่านอะไรอยู่หรอ หนังสือเกี่ยวกับมนุษย์หมาป่าน่ากลัวจัง ดีนะที่มนุษย์หมาป่าไม่มีอยู่จริง หมวกสีเขียว พระจันทร์เต็มดวง โรบินเป็นมนุษย์หมาป่า มีวิธีรักษาไหม กระเทียม นั่นมันเอาไว้ใช้กับแวมไพร์ไม่ใช่หรอ Yes เขาดื่มไปแล้ว มันได้ผล ฉันบอกแล้วนั่นมันเอาไว้ใช้กับแวมไพร์ ระวังนะหนูน้อย พวกเราไม่กลัวเธอหรอกเจ้าปีศาจ เกือบไปแล้ว เหรียญเงินนี่แหละ เล็งได้ดี โรบินแต่ ใช่แล้ว บีสตัวเลอะฟักทองไปหมดโรบินเลยให้ยืมชุดของเขา เขาไม่ใช่มนุษย์หมาป่า ได้เวลาคลาสเรียนของราชินีหิมะ เธอวาดอะไรตลกๆอยู่หรอราพันเซล เออ มันดูสวยดีนะ เบลพูดถูก นี่ไม่ใช่เวลาจะเล่นนะ ในที่สุดราพันเซลก็ตั้งใจเรียนเหมือนกัน โอ้ เข้าใจแล้ว เธอดูไม่สนุกด้วยเลยฮะ ฉันว่าเบลแค่อยากตั้งใจเรียนนะ เธอควรหยุดได้แล้ว ไม่งั้นอาจจะมีปัญหาได้นะ ว้าว เป็นเครื่องบินกระดาษที่เจ๋งมาก โอ้โอ ฉันว่าพวกเธอสองคนกำลังจะมีปัญหาแล้วล่ะ เบลผู้น่าสงสาร เธอโดนลงโทษเพราะตะโกนเสียงดัง เธอพยายามจะโดดเรียนใช่ไหมเนี่ย คราวหลังอย่าสร้างปัญหาดีกว่านะ เตรียมตัวสำหรับวันฮาโลวีนเหรอ บีส นั่นมันแมงมุมนี่ ดูเหมือนราพันเซลจะแกล้งหลอกเธอในวันฮาโลวีนนะ นั่นเสียงอะไรนะอลิส มันคือเสียงราพันเซลกับไมค์ของเธอ
Hmm. Mm.
หนังสยองขวัญเหรอ น่าสนุกจัง ไม่ต้องกลัวไป ก็แค่ราพันเซลแต่งตัวเป็นผีเท่านั้นเอง <laughs> ดูเหมือนว่าคนชอบแกล้งจะโดนแกล้งกลับแล้วล่ะ สวัสดีตอนเช้าหนูน้อยหมวกแดง ว้าว ของที่เธอสั่งมาแล้วอลิส เจอกันหนูน้อย เร็วอลิส เปิดดูเลย ได้เวลาแกล้งคนแล้ว เย้อลิส มีคนกำลังมา ว้าว เป็นแอปเปิลที่ดูน่าอร่อยมากๆ สโนไวท์ แต่บางทีก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าคุกกี้สักชิ้น เธอต้องตกหลุมพรางแน่ๆ ไม่ แข็งใจไว้ ก็แค่คุกกี้ชิ้นเล็กๆนะ สโนไวท์กลัวสุดๆไปเลย เร็ว มีคนกำลังมาอีกแล้ว เจ้าชายนี่เอง ว้าว คุกกี้ ต้องถ่ายรูปให้แฟนๆดูก่อน เจ้าชายผู้น่าสงสาร เขาเกือบกินแมงมุมเข้าไปแล้ว ดูเหมือนมีคนกำลังมาอีกแล้วนะ ฉันว่าต้องเป็นซินเดอเรลล่าแน่ๆ กินขนมเพิ่มพลัง เธอวิ่งเร็วเลยดูสิ โอ้ นั่นแมงมุมของจริง มีคนกำลัง in love โอ้โอ้ นี่ นี่มันไม่ใช่แมงมุมของเธอ อลิส ได้เวลากินอาหารกลางวัน คอรัล เธอหิวไหม รอพนักงานเสิร์ฟมาพาเธอไปที่โต๊ะนะ โอ้ เฮ้ย เจ้าตัวเล็ก น่ารักจัง ชื่ออะไรดีนะ โอ้ เขาบอกว่ากลุบกลุบ อ๋อ พนักงานเสิร์ฟโรบินมาแล้ว แล้วเจอกันนะกลุบกลุบ เมนูพิเศษของวันนี้คืออะไรนะ โอ้ไม่ เมนูพิเศษของวันนี้คือกลูบกลูบ ทางสะดวกแล้วคอรัล ไปช่วยกลูบกลูบกัน เร็วๆ เร็วๆ รีบหน่อย นี่มันหนักเกินไป เร็ว โรบินกลับมาแล้ว ดูสิ รถเข็นเนี่ยไม่มีใครใช้ น่าเสียดายนะ ถ้าต้องโยนคัพเค้กแสนอร่อยพวกนี้ทิ้งไป ตอนนี้เลย ไปจากที่นี่กัน ฉลาดมากคอรัล รถเข็นนี่เหมาะมากสำหรับขนของหนี ไม่นะ โรบินขวางทางเอาไว้ เท้าไวมาก เร็ว เขาตามมาติดๆแล้ว ฉันว่าเราหนีได้แล้วนะ ระวัง คอโร โอ้ไม่ กลุบกลุบ ราชินีน้ำแข็งกำลังทำไอศกรีมผลไม้ เอราเดียว อุ๊ปส์ ช้าเกินไป อดทนไว้นะกลุบกลุบเกือบได้แล้ว และนี่คือเมนูพิเศษวันนี้ อืม กลุบกลุบแสนอร่อย แต่ไม่ใช่กลุบกลุบ